สำหรับผู้ที่มีลัคนาราศีเมษนะครับ ซึ่งพอได้อ่านเอกสารทั้งหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ธีมมันชัดมากเลยครับ คือเป็นปีที่ชาวเมษต้องเรียกว่าเดิมพันครั้งใหญ่ เอาความเหนื่อยความเสี่ยงไปแลกกับรางวัลที่มันเอ่อจับต้องได้อย่างบ้านหรือที่ดิน วันนี้เราจะมาแกะกันดูครับว่าการเดิมพันครั้งนี้มันหน้าตาเป็นยังไง และมันคุ้มค่าแค่ไหน
ใช่เลยค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือ ดวงปีนี้ของชาวเมษจะถูกแบ่งเป็น สอง ช่วงแบบชัดเจนมาก ครึ่งปีแรกไปจนถึงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ยังเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลจากปีก่อนหน้าอยู่ แต่พอหลังวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมไปแล้วเนี่ยเหมือนหนังคนละม้วนเลยค่ะ
หนังคนละม้วนเลยแหละครับ
ค่ะ ดาวเคราะห์ดวงสำคัญสำคัญย้ายตำแหน่งพร้อมกันเลยทำให้เข้าสู่โหมดที่เรียกว่า ลงหลักปักฐาน คือต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจแบบมหาศาลเลย แต่ผลลัพธ์ที่เอกสารชี้เป้าไว้ก็น่าสนใจมากๆค่ะ
พอพูดถึงการลงแรงจุดเปลี่ยนที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องงานใช่ไหมครับ หลัง สิบเก้า พฤษภานี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ถูกต้องค่ะ พระราหูจะย้ายเข้าภพกัมมะ หรือก็คือเรือนการงาน แต่เราต้องเข้าใจธรรมชาติของราหูก่อนนะคะ ว่าไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อ จะเป็นแนวฉับพลันไม่ทันตั้งตัว
ใช่ค่ะ เป็นอะไรที่พลิกโฉมหน้าไปเลย ไม่คาดคิด อาจจะเป็นการย้ายสายงานแบบกระทันหัน หรือได้เลื่อนตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นมากๆ จนน่าตกใจ หรือบางทีอาจจะต้องเดินทางไปทำงานในที่ที่ไม่คุ้นเคยเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แต่ในเอกสารก็เหมือนจะพูดถึงดาวเสาร์ด้วยนี่นา ที่ว่าจะยังส่งผลเรื่องศัตรู ความเครียด เอ การได้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นกับความเครียดที่มากขึ้น สองอย่างนี้มันดูขัดกันไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ คือมันเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกันเลย ตำแหน่งที่สูงขึ้นมันก็ย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง แรงกดดันที่มากขึ้นเป็นธรรมดา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ครับ
และนั่นแหละค่ะ คือช่องทางที่อิทธิพลของดาวเสาร์จะทำงาน มันจะมาในรูปแบบความเครียดสะสมปัญหาความขัดแย้งกับคน ดังนั้นปีนี้ต้องระวังมากๆ เรื่องการทำงานที่มันเอ่อสีเทาๆ หรือมีความไม่ชัดเจนซ่อนอยู่ เพราะมันจะถูกขุดคุยขึ้นมาได้ง่ายมากค่ะ
ฟังดูเครียดน่าดูเลยนะครับ แต่ผมเดาว่า ความเสี่ยงสูงแบบนี้ ผลตอบแทนก็น่าจะสูงตามไปด้วย เรื่องการเงินในเอกสารพูดถึงเรื่องนี้เชื่อมโยงกันยังไงบ้างครับ
นี่คือรางวัลของการเดิมพันที่ว่าเลยค่ะ เพราะเป็นปีที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จนะคะ โคจรได้ตำแหน่งมหาอุด
โห มหาอุด
ค่ะ คือมีพลังสูงสุดในรอบ สิบสอง ปีเลย ในภพที่ชื่อว่าพันธุ ซึ่งภพนี้หมายถึงรากฐานของชีวิตทั้งหมดเลยค่ะ บ้าน ที่ดิน ครอบครัว ยานพาหนะ
แปลว่ามีโอกาสได้ของชิ้นใหญ่ ๆ เลยสิครับ
โอกาสสูงมากค่ะ ที่จะได้ซื้อบ้านซื้อที่ดินหรืออาจจะได้รถใหม่ คือเงินก้อนใหญ่มันไม่ได้มาแบบลอยๆ แต่มันเป็นผลพวงโดยตรงมาจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานที่หนักหน่วงนั่นแหละค่ะ
อ๋อ มันเป็นเหตุเป็นผลกันอย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้เงินจากมรดกหรือกำไรเก่าๆด้วย แต่ก็ต้องเตรียมใจสำหรับรายจ่ายก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้าน หรือการดูแลสุขภาพคนในครอบครัว ซึ่งก็สอดคล้องกับธีมการสร้างรากฐานนั่นเองค่ะ
น่าสนใจมากครับ ที่การเงินกับการงานมันผูกกันแน่นขนาดนี้ แล้วความสัมพันธ์กับคนรอบข้างล่ะครับ ทั้งเรื่องความรักสุขภาพ มันจะถูกดึงเข้าไปอยู่ในสมการความเหนื่อยเพื่อสร้างตัวนี้ด้วยไหมครับ
ถูกดึงเข้าไปเต็มๆเลยค่ะ เรื่องความรักนะคะสำหรับคนมีคู่ เอกสารระบุว่าจะเป็นช่วงที่กลายเป็นคู่คิดกันจริงๆ ช่วยกันวางแผนสร้างอนาคต มีเกณฑ์แต่งงานหรือมีบุตรสูงมาก
แล้วคนโสดล่ะครับ
คนโสดก็มีโอกาสเจอคู่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่า ฐานะมั่นคง เข้ามาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวเลย แต่สุขภาพนี่คือจุดที่ต้องระวังมากที่สุด
เพราะดาวเสาร์
ใช่ค่ะ เพราะดาวเสาร์ยังคงเล็งลัคนาอยู่ มันคือเงื่อนไขของความสำเร็จในปีนี้เลย คืออาจจะต้องเอาสุขภาพไปแลก ต้องระวังโรคที่เกิดจากความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นก็สรุปได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวเมษคือปีแห่งการลงแรงเพื่อแลกกับความมั่นคงในระยะยาวจริง ๆ ในเอกสารมีคำแนะนำเชิงปฏิบัติอะไรทิ้งท้ายไว้บ้างไหมครับ
มีค่ะ ชัดเจนมาก ข้อแรกเลยคือการทำบุญ เอกสารแนะนำให้เน้นเรื่องที่อยู่อาศัย เช่น ร่วมสร้างศาสนสถาน หรือบริจาคให้โรงพยาบาล เพื่อแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพไปด้วยในตัว
อ๋อ ครับ
ส่วนอีกข้อคือการใช้อัญมณีเสริมดวงอย่างบุษราคัมหรือ Yellow Sapphire เพื่อส่งเสริมพลังของดาวพฤหัสให้การสร้างฐานะมันราบรื่นยิ่งขึ้น
ข้อมูลครบถ้วนมากครับ จากคำพยากรณ์ที่บอกว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถึงขั้นต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า หากปีนี้มีโอกาสให้ต้องเปลี่ยนเส้นทางอาชีพทั้งหมดแบบกระทันหัน เราต้องมีรากฐานอะไรที่มั่นคงพอที่จะตอบรับโอกาสนั้นโดยไม่ลังเล